เดี๋ยวเราจะมาเก็บของสำคัญนะฮะ ที่มีองครักษ์เป็นระดับหัวหน้านะครับ สามตัวนะฮะ ที่นั่งเฝ้าอยู่ เรียกว่าถืออาวุธ สองแบบนะครับ หอกสองแล้วก็คฑาหนึ่งนะฮะ ถ้าบุกเข้าไปตรงๆนี่คงจะโดนเสียบเละเลยนะครับ แต่เผอิญน้องเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ หูตึงมั้งครับ ก็เลยโดนซะอย่างนี้ดูเนี่ย เก็บง่ายๆเลยครับตรงนี้ ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยครับนะ นั่งเฉย เพื่อนเป็นอะไรตายก็ไม่รู้ เราเป็นผลึกเราไม่รู้จัก งั้นตัวนี้เราจะขอแบบ ขอสนุกสนุกเลยนะฮะ สงสารเขาอุตส่าห์ดีไซน์มาทั้งที โอ้โห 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 ฟุ้งฟิง โอ้โห มีเวทระดับสูงด้วยนะครับ โอ้โห แรงเอาเรื่องแล้วเนี่ย โดนไปเกือบครึ่งหลอด โอ้โห มีหญิงคริสตัลแบบรัวหมดหลอดด้วยนะครับ น้องเดินขึ้นต้นไม้ได้ด้วยนะ นึกว่าจะบักขึ้นไม่ได้ ขอแอบมุมตึกนะครับ น้องมองมา น้องมา โอ้ย มีหญิงคริสตัลหมดหลอดด้วยฮะ เสียใจ น้อง น้อง มาเผอิญคางอสูรพี่มันอันใหญ่นะน้อง แบ๊ะ แบ๊ะ ร้องทำไร แบ๊ะ แตก แตกเลยฮะ เอาไปขายชาวาลอสกี้ได้ไหมเนี่ย หรือว่าน้องไม่อาบน้ำเลยขุ่นมัว เราจะเปิดหีบเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ดาบผลึกแก้วเสื่อมสลายนะ เป็นดาบผลึกแก้วนะครับ ที่มีองครักษ์ตัวดีเฝ้าอยู่นะ เขาคือดาบผลึกแก้วบริสุทธิ์ไม่อาจสร้างได้ด้วยมือมนุษย์นะ ถูกความเสื่อมสลายสีแดงกลืนกลิ่น เออ กลืนกิน อาบด้วยพลังเวทเพิ่มพลังโจมตีตามความฉลาดนะ ทักษะต่อสู้ก็คือหมุนตัวฟันนะ ทักษะต่อสู้ของเหล่านักดาบผู้ชำนาญ หมุนตัววาดเป็นวงกว้างแล้วฟาดศัตรู ยังกดปุ่มเพื่อโจมตีเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ ความต้องการก็คือแข็งแกร่ง สิบสาม นะ ชำนาญ สิบ แล้วก็ฉลาด สิบห้า นะครับ ความแรงขึ้นอยู่กับความฉลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูที่นี่นะฮะ น้องๆ ฟึบ นี่ขอเสียบนะครับ แต่คิดว่าน้องคงไม่ติดเสื่อมสลายนะ เพราะว่าเรา เสียบตาย <laughs> อือหือว่าไงจ๊ะ เรียกมาเป็นหมู่ๆหน่อยนะ โอ้ยฟันทีเดียวตายซะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราจะหมุนนะ มาเยอะๆก่อนนะ หมุนหมุนหมุนรอบที่สองโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนอ้าวไม่ทันหมุนนะฮะ ทักษะหมุน ขอทักษะหมุนนะฮะ หมุนไม่ทะลุเกาะนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับเนี่ย เป็นดาบที่เบานะแล้วก็ติดเสื่อมสลาย อือหือ ฟึบฟึบฟึบนะฟึบฟึบ โอ้อย่างเจ๋งใช้งานได้ฮะเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ก็คือกรณีเราวิ่งวิ่งอยู่นะฮะและศัตรูตามหลังเราสามารถกดฟันแล้วก็ ย้อนกลับไปด้านหลังได้นะครับ นี่เป็นไงฮะเจ๋งไหมครับมาเก็บกันได้เลยนะฮะ ของดีๆอย่างนี้อยู่ที่เมืองมาเลเนียเออเฮ้อไกลเชียว